ท่านที่จะต้องผ่านด้านนี้
ผมถามหน่อยเถอะครับ ผมถามว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันรีบร้อนไหม
วันนี้จะเห็นตัวเป็นๆของ
ความเดือดร้อนของประชาชนก็ยังมีอีกเยอะ
สส นะครับที่ไปทำหน้าที่ในสภานะครับ
ข้าวยากหมากแพงเกษตรกรราคาพืชผลตกต่ำไอ้พวกนี้ทำไมไม่รีบ
เราก็ได้หวังใจเอาไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าทันทีที่ปรองดองเนี่ยเข้าสภาความวุ่นวายก็เกิดขึ้น
ว่าท่านจะทำหน้าที่ โดย สมบูรณ์
และจำนวนคนห้าร้อยคนนะครับคุณจะไปหาที่ประชุมที่ไหนก็ไปประชุมที่ไหนมันยิ่งไปล้อมเขาง่ายอะ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพวกเรา ถ้าหิวเสบียงอาหารมาแล้วนะครับ
แล้วยิ่งล้อมง่ายเข้าไปอีกจะไปประชุมที่ไหนที่ไหนเขากล้ารับประชุม
ขอบคุณด้วยนะครับชื่ออะไรไม่ทราบครับเฮียครับ
ผมว่าคุณพักไปก่อนแล้วทำความเข้าใจกับประชาชนก็ไม่ยากนี่ครับ
เออแม่ยกเอามานะ คนอื่นเขามีแม่ยกแล้วรวยนักร้องคนไหนมีแม่ยกแล้วรวยผมคนเดียวครับ
ว่าเออทำไมเรื่องนี้ปรองดองมันต้องปรองดองเราไป ให้ทำความเข้าใจกับประชาชนให้เข้าใจกัน
ที่มีแม่ยกแล้วจน
ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มาทำ
พอผมออกมาทำงานมันยกไปหมดเลยครับทั้งทีวีทั้งตู้เย็น
ไม่มีปัญหา ผมเนี่ยละอายเขากินเงินเดือนเขาแสนกว่าบาทแล้วมานั่งให้คนประชาชนเขามานั่งกินอยู่ข้างถนนอย่างเงี้ย
พี่น้องครับ ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับน้ำคงมีอยู่นะครับจะเป็นบะหมี่นะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับแล้วก็มีไก่ข้าวเหนียวนะครับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ทานอาหารครับกรุณาเดินมาติดต่อทาง
แล้วดูสิว่าพอเรื่องเข้า ปรองดองเข้าแล้วดูสิว่ามันเป็นยังไงประธานเคยโดนอย่างนี้ไหม ผมก็ไม่เคยเห็นว่าเคยโดนอย่างนี้
ที่รถอำนวยการของเรานะครับเรามีอาหารเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็
แล้วความวุ่นวายมันเกิดขึ้นน่ะ ก็เพราะไอ้กฎหมายฉบับนี้แหละ
ข้าวเหนียวไก่นะครับ
ถ้าผ่านไปได้ตายแน่นอน ครับ
แปลว่ามองว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นชนวนที่
เป็นชนวนแน่นอนสิครับมันเป็นชนวน คือถ้าไม่ถ้าไม่มีกฎหมายนี้ทหารตำรวจหรือว่าประชาชนก็ไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนอย่างนี้หรอก ก็ใจเย็นๆก็ได้ถ้าคุณอยากจะทำจริงๆทำความเข้าใจ ผมเปรียบเทียบเหมือนคนสองคนเด็กสองคนตีกันน่ะ ครูบอกให้เริ่มมาคุยกันก่อนสิ
พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับนี่คือภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับพี่น้อง
มันจะไม่คุยก็เอา ไปนั่งแยกกันก่อนเออแล้ววันดีคืนดีเนี่ยเรียกพ่อแม่เรียกใครมามาคุยค่อยๆคุยกันให้ทำความเข้าใจกันไม่ต้องรีบฮะ
เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำใช่หรือไม่ครับพี่น้อง จะได้เห็นว่าพี่น้องชาวพันธมิตรพี่น้องชาว
ขอบคุณค่ะ